วงล้อเสี่ยงดูมหาสนุก ถ้าโดนอันไหนคุณก็ต้องทำอย่างที่ผมบอกนะครับ ไลค์ ฉะนั้นแล้วคุณก็ต้องกดไลค์ให้ผม โคละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ เอ๊
ดูคลิปของผมไหม เรียกหาพ่อมึงเหรอ
อ๋อการสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนี่แล้วก็หัวพี่เด็กก็คือบอกว่าโคตรเลย ครั้งที่แล้วค่ะทุกคนนะแท้ที่ผมไม่ได้อัดคลิปอะทุกคนนะ ที่ผมผิดพลาดอะก็เป็นโดนพี่ลบ2 ครั้ง แล้วผมกลัวมากผมก็เลยลดเสียง ก็ไม่รู้ว่าจะได้ยินอะไรไหมแต่ว่าจากสถานะของผม เริ่มกันเลย ขอให้มันชนะเถอะนะแพ้มา2 ครั้งแล้วหัวใจจะเข้าโรงพยาบาลแล้ว งั้นคราวนี้เราจะเล่นแบบเซียนโปนะ เราจะเล่นโทรศัพท์ออกห่างจะไม่สนใจว่ามีเสียงหายใจ ผมกลัวมันแฮ่ ผมกลัวมันจะมาแฮ่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ถ้าเราปิดประตูครั้งหนึ่งถ้าเราผิดอ่ะ มันจะโผล่มา จริงจริงที่สุด เอออย่าเลย อย่าเลย อย่าเลย อย่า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 โทรศัพท์ออกห่างเลย เอ้ยมาอีกแล้วเหรอ มันมาอีกแล้วเหรอแอปบ้าน ไม่ โอ้ย โอ้ my god เล่นจนถึงตี 1แล้ว โอ้ยฉันจะโดนหลอกไปแอบบ้าบอนั่นแหละแล้วก็ให้เริ่มเล่นใหม่อีกทำไมอ่ะ โอ้ย หัวใจจะวายอยู่แล้วไอ้บ้า ให้มันมีเสียงเลยดิ อย่า ตอบให้มา ไม่ได้ยินอะไรเปิดไฟแน่ไม่มี แม่ ไม่ได้ยินอะไรเปิดไฟแน่ คือแอร์ข้างหลังเราต้องสุ่มดวงเอาอะแต่พวกประตูนี่อย่าสุ่ม โอเคพี่เสียใจปรับกลับ ไม่ได้ยิน จริงเปล่าว้ามันมี หรือเปล่าวะเมื่อกี้ไม่ได้พูด ไม่มี ไม่ ไป อย่า ไม่มีอันแน่ไม่มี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  ไม่มี เฮ้ยมี ไหมนั่นนี่นั่นนี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปจ้าไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า เฮ้ย ไม่ได้ยินมันได้ยินมันได้ยินอ่ะ มันไม่ได้ยินมันไม่ได้ยิน ข้าง ไม่ได้ยิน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  อันนี้ เฮ้ยข้างข้างข้างเอาข้างเลยว่าข้างเลย กระต่ายโดนหลอกก็ไม่เป็นไรแต่เป็ดโดนหลอกนะกลัว เป็ดนะกลัวจะไปจริงๆเหรอไปไปเว้ย ไม่มีไม่มี โอ้ตี 2ละ ตี 3มาทุกคนผมโดนหลอกแน่เลยตี 3เฮ้ย โอ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงเดินทางนู้นแน่เลยกูตายแน่ กูตายแน่อ้าวไม่ตาย ฟ้าเขาเสียงเวรเลย นี่ เสียงหลังหรือเปล่าวะ ที่เสียงเดินเป็นเสียงข้างหลัง อย่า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 ไม่มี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 ไม่ไม่มีนะจ๊ะ มันไม่มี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 เสียงอะไรทั้งสิ้น เออ เอาดิ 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 ไม่มี โอเค ไม่มี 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 ไม่มีมันตี 3แล้ว ไม่มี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 อีกข้างหนึ่งเร็วข้างหลังข้างหลังข้างหลังเออ ข้างหลังสวย ไปไปไป หาอยู่ตี 3นี่แหละ ไม่มีไม่มี พอ ไม่เล่น